กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกขอเรียนถามว่า อีตอนที่ลูกฝึกมโนมยิทธิข้างบนชัดเจนแจ่มใสเป็นอย่างมาก ครูเลยบอกว่าอ้าววันต่อไปให้ไปฝึกญาณแปดข้างล่างนะ พอลงมาฝึกญาณแปดเท่านั้นเองเจ้าค่ะตกวูบไม่ได้เรื่องเลย เห็นก็ไม่ชัด ความรู้สึกก็ไม่ค่อยแน่นอนมีความลังเลสงสัยอยู่อย่างนี้ ก็เลยอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าไอ้ความลังเลสงสัยในขณะที่ฝึกญาณแปดนี้จะแก้ด้วยวิธีอย่างไรเจ้าคะ
ก็แก้โดยการไม่สงสัย
โอ้นี่แก้แบบง่ายๆอย่างนี้เองเหรอ
อ้าว สงสัยเป็นนิวรณ์นะ
โอ้โห
ถ้านิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งเข้าสิงเวลานั้นสมาธิตก
ครับเออเอเอทีนี่จะจะจะ เอ๊ะมาพูดมันง่ายหลวงพ่อครับแล้วมีเทคนิคในการแก้ไขไหมครับมาข้อก่อน
ก็ตัดสินใจว่าถ้าอารมณ์เกิดขึ้นครั้งแรกให้เชื่อทันที
อ๋อ เอาเอาเอาอารมณ์แรกเป็นเกณฑ์นะฮะ
ใช่